พี่โม่งสวัสดีครับพี่โม่งสวัสดีครับ พี่โม่งสวัสดีครับพี่โม่งสวัสดีครับ เอ้าคุณตุ๊กสวัสดีครับตุ๊กโปรตุเกสน้องสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนายตุ๊กดูก่อน สวัสดีครับขึ้นใหม่มาใหม่มาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสียงแมวหน่อยไม่ใส่ละห้อง หมุนบ่ท่านท่านชาวนาหมุนไหมครับหมุนไหมครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมส่งลิงก์เชิญไปที่กลุ่มก่อนนะครับ หัวหัวเหม่งเหม่งครับเหม่งเหม่ง แมวร้องแมวแมวเอ้าได้ยินฮอดเสียงแมวปานนั่นตินี่ตุก แมวน้อย อันมันมาวนแต่แข้งแต่ขาผมอยู่นี่ล่ะแมวก็ได้ นะครับ ขอบคุณแปดท่านครับ เอาท่านพี่สายทางสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับอย่าลืมงาน วันที่สิบสามเด้อพี่สายทางช่วยช่วยกันแชร์ช่วยช่วยกันโปรโมทช่วยทิพย์เจริญช่วย น้องเนยช่วยน้องต้อมแล้วก็ช่วย หมอลำคณะ คุณเด่นดวงแล้วก็ทางหมอลำของอาจารย์พลมนชัย เพชรร้อยเอ็ดครับผม เจ้ากล้วยมาใหม่สวัสดีขอขออภัยครับเมื่อกี้นี่มันหมุน เอ้ใคร ท่านชาวนาน้าต่อยไปไหนนี่ ผมไม่เห็นน้าต่อยเลยวันนี้ทั้งวัน น้าต่อยรายงานตัวด้วยน้าต่อย ครับท่านพี่ท่านวีระเทพอีกครั้งครับสวัสดีครับขอขออภัยครับขออภัยเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนยศภูเขียวมาแล้วสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ ก็ เรื่อง เรื่องงานก็โอเคเรื่องป้ายอะไรก็โอเค ไปรับป้ายมา เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบบาทค่าทำป้ายทำหลายรอบ ครับ เดินหน้าต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ในวันงานก็จะมีการไลฟ์เป็นช่วงๆแต่ว่าที่พี่หมื่นถามมาว่างานเริ่มยังไงเนี่ยก็คือ เริ่มตั้งแต่ ถ้าทีมไลฟ์พร้อมก็จะให้เริ่มเป็นเปิดไปเรื่อยๆตั้งแต่ check sound อะไรพวกนี้แหละครับ ทางอาจารย์มนพลมนชัยก็อาจจะมา check sound แล้วก็น้องต้อมแสงจันทร์ก็มาแล้วก็น้องเนย เพราะว่า ทีมอาจารย์น้องดนตรีเป็น เป็นโรงเรียนการดนตรีเนี่ยชุดใหญ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับดนตรีชุดนี้ เล่นดีครับเล่นดี ดนตรีชุดนี้เล่นดี บอกเลยเล่นดีเวทีใหญ่กว่าเดิม ไม่สูง เวทีมาตรฐานก้มรับรางวัลอะไรก็ง่ายนะครับ ต่อนะครับเรื่องเพลงจะให้น้องเนยร้องใส่ดนตรีทุกเพลงเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์จะส่งรายชื่อเพลงให้นะครับได้ครับยินดีครับ อ่าส่วน ส่วนเพลงที่เรา ที่เรามีอยู่แล้วที่เรามีโน้ตอยู่แล้ว ก็ก็จะส่งโน้ตให้อาจารย์นักดนตรี อ่า แซด แซด เอ คนนี้เป็นเกย์คืออะไรวะ ผู้ใดเป็นเกย์เนาะเนาะ อ่าไม่เป็นไร รอชมครับพี่บูขอบคุณครับคุณตุ๊กคุณตุ๊กครับเดี๋ยวคุณตุ๊กเข้าไปที่เพจพลังทิพย์เจริญนะครับแล้วก็มันจะมี โปสเตอร์มีอะไรเนี่ย ช่วยโปรโมทช่วยกันด้วยนะครับ ช่วยกัน ส่วนวันนี้ผมก็ประสานไปแล้วล่ะเรื่องลิงก์กลุ่มปิดเนี่ยแต่น้องน็อตยังยังไม่ได้ส่งกลับมาผมประสานไปทางน้องหนึ่งแล้ว เพราะว่าวันนี้ลูกหนึ่งก็เข้าอ่ะ เข้าห้องอัด เพื่อทำสปอต แล้วก็จะส่ง ส่งให้กับ YouTube หลายๆช่องนำไปเปิด นะครับส่งรายละเอียดให้แล้วรอแต่ ดีเจหนึ่งส่งกลับมา แล้วก็รอรอลิงก์แล้วก็รอรายละเอียดที่น็อตจะส่งกลับมาน่าจะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน็อตน็อตก็คงจะติดต่อกลับมานะครับขอบคุณครับขอบคุณสิบสี่ท่านวันนี้โอ้คนคือหลายแต่มัน ไม่ใช่ทุกข์ก็ว่า ข่อยหน้าขาวอยู่เลยยาย กล่องมันดีขึ้นเลยบุ น้องสาวชิวๆรับทราบครับอ่า น้าต่อยเช็คระบบ YouTube ในมือถืออยู่ครับกำลังเพิ่มโหมดไลฟ์สดครับอ๋อโอเครับทราบส่วน ส่วนผู้ดูแลเพจก็จะเป็นทางสีเทพแล้วก็ทางคุณน้องตะวัน นะครับหลังบ้านเรียบร้อยแล้วน้องตะวันก็รอแต่ รอแต่ คุณน็อตส่งลิงก์มาแล้วก็มีคนซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็เดี๋ยวทางคุณน้องตะวันก็จะดูแลเพจแล้วอนุมัติลิงก์ กลุ่มปิดให้กับ ทีมงานให้กับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน นะครับ บัญชีเป็นบัญชีบรูฟิลนะครับเพจพลังทิพย์เจริญครับผม ขอบคุณพี่สายทางครับรอชมรอเชียร์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณตุ๊กพนาหนีอย่างเนี่ย สาวดอยสวัสดีครับ เพิ่มผู้ติดต่อเพิ่มตรงไหนเนี่ย พี่ชาวนาจะขึ้นไหมพี่ยศอ่าเพื่อนยศจะขึ้นไหมครับท่านพี่วิเชียรสวัสดีครับมาแล้วผมถามหาอยู่ผมถามผมถามหาอยู่ผมถามว่า พี่ใหญ่ผมไปไหนนี่ท่านพี่วิเชียรเนี่ยมาแล้วขอบคุณครับ พี่วิเชียรงานราบรื่นครับพี่ งานราบรื่น ขอภาวนาให้งานวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ประสบความสำเร็จ นะน้องๆก็จะเดินทางไปเยี่ยม พี่ใหญ่ ที่เพชรบูรณ์ เดี๋ยวผมจะปรึกษาแล้วก็เดี๋ยว จะคุยกับบอสยศก่อนว่าจะเอายังไงนะครับขอ ขอดูงานวันที่สิบสามก่อนนะครับพี่ครับ เราตั้งใจไว้แล้วล่ะครับท่านพี่วิเชียร บ่สนคนนอกใจจัดไป ครับผม อ่า ถามหน่อยมีบางช่องบอกว่าป๋าบูยังค้างค่าหมอลำแม่นกอยู่ไม่ได้ยิน มาจากไหนมีมีบ้างครับอันนี้เรื่องจริงครับก็คุยกับแม่อยู่ ไม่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 ใช่เชิงค้างเป็นคืนเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะขออนุญาตไม่ไม่ไม่ตอบ เป็นเรื่องของเขาครับแต่ว่าเรื่องภายในเรา ระหว่างผมกับแม่ไม่มีใครรู้นะครับ สีเทพตะวันดูแลพ่อแม่ เอฟ ซี เข้ากลุ่มครับใช่ครับตะวันและก็สีเทพเป็นผู้ดูแล เป็นผู้ดูแล พี่น้องเข้ากลุ่มครับผม พี่สายทางนี้ให้กำลังใจนี้ ส่งลิงก์แบบไหนวะเพื่อนไอไอตรงนี้มันส่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง มันมันได้แค่มันได้แต่แชร์ไหม คัดลอกลิงก์ใช่ไหม คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์แบบไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเบิ่งกันเด้อพยศ คัดลอกลิงก์ เป็นเป็นเป็นเรื่องระหว่างผมกับแม่ที่ที่ ที่ไม่มีใครเข้าใจระหว่างแม่กับลูกอันนี้ ปล่อยเขาครับมันเป็นเรื่องระหว่างผมกับแม่ ซึ่งมากกว่านั้น มากกว่าคำว่าหลายๆอย่างนะครับ สร้าง ผมก็คัดลอกแล้วแต่มันมันส่งได้แต่คำว่าแชร์นะ น้องตะวันเก่งสุดๆและมีความสามารถเยอะมากๆค่ะ ทีมงาน ทุกคนเยี่ยมมากครับผม ถ้า ถ้าจะส่งลิงก์มันก็ส่งได้มันต้องลงแล้วขึ้นใหม่ไหมเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมลงขออนุญาตนะครับอย่าเพิ่งหนีนะครับ อย่าเพิ่งหนีเดี๋ยวผมลงปุ๊บแล้วผมส่งลิงก์เข้า เข้ากลุ่มให้กับทางเพื่อนยศก่อนนะครับแป๊บเดียว สองนาที